สวัสดีครับคุณเบิร์ต
สวัสดีครับ
เอ่อคุณเบิร์ตนี่คือเป็นคนทำ eBay มาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
feedback ก็ไม่ต่ำกว่าพัน
อืมถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ แล้วก็วันนี้มาเรียนเป็นคลาส Advanced กับไทย eBay ครับ
ครับผม
อ่าโอเคเอ่อคุณเบิร์ตนี่ก็คือเรียนพวกเอ่อหลักสูตรก็คือสร้าง value สินค้า
ใช่ครับ
ทำรูปเร็ว
ใช่เลย
แคตตาล็อก
ครับ
Facebook ถูกไหมครับเอ่อเอานี้นี่ก่อนเอาความรู้ครับทำมันสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
หลังจากที่เรียนไปวันนี้ได้เราได้อะไรเพิ่มขึ้นไหมฮะ
อืมผมได้อืมได้วิธีการที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ทำให้ลดเวลาการ
อันนี้ทำรูป
อืม การทำรูปอะครับ
อ่าเมื่อก่อนทำรูปนิดนึงคิดว่าวันหนึ่งใช้เวลากี่ชั่วโมงต่อวัน
ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับแล้วแต่ครับว่าจะลงสินค้ามากหรือเยอะอย่างเงี้ย
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันวันหนึ่งเราเราเป็นคนทำ eBay อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วันหนึ่งเราต้องเสียเวลาไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงในการทำรูป
เอาแน่นอนครับ
แล้วพอได้เทคนิคการทำรูปเป็นยังไงบ้างครับ
อืมผมคิดว่ามันน่าจะเร็วเร็วกว่าเดิมเยอะเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้เวลาเหมือนได้ได้ซื้อเวลาเลยป่ะในวันวันหนึ่งเนี่ย
อืมก็
เหมือนได้เวลาคืนมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยป่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ตามหามาเลยล่ะการการการหาหาเวลาที่การได้เวลาว่างที่มากขึ้น
<laughs> ใช่การทำ eBay นี่ถ้าเกิดมันต้องมานั่งลงนั่งลงนี่ก็เสียเวลาเลยใช่ป่ะยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าทำรูปนี่แบบต้องนั่งทำทั้งวันเลย
ใช่ครับ อืมครับผม
โอเคเพราะฉะนั้นโปรดเอ่อโอเคไหมครับกับตัวนี้ทำรูป
อืมผมก็ผมชอบมากเลยครับการทำรูป
ชอบ เอ่อการต่อยอดครับการสร้าง value สินค้าที่เราคุยกันไว้ครับมันสามารถต่อยอดให้กับสินค้าของเราได้ไหมฮะ
อืมตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจครับแต่แต่เท่าที่ผมดูจากหลายๆอย่างมันมันมิคิดว่ามีความเป็นไปได้ครับ
ก็คืออย่างน้อยมันสร้างความน่าเชื่อถือสร้างรากฐานให้สินค้าเราดูดีขึ้นป่ะ
อืมใช่ครับ
ถูกป่ะ
อย่างน้อยมันทำให้เขารู้อะครับว่าสินค้ามันมันมันทำมาแบบไหน
อืมยังไงใช่ไหมครับเอ่อเรื่องแคตตาล็อกต่อยอดก็คือต่อยอดเพิ่มยอดขายคุณเบิร์ตว่าเป็นยังไงครับตัวนี้
อะไรพวกเนี้ยฮะ อืมการเพิ่มยอดขาย
ตัวแคตตาล็อก
ผมตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับแต่
อืม
เท่าที่ผมดูอะจากประสบการณ์ขายมามันก็มันก็เหมือนการเพิ่มโอกาสง่ายๆอะฮะ
อือฮึ
อืม
เพิ่มโอกาสสามารถมี
มันเป็นไปมันเป็นไปได้อยู่แล้วครับที่จะเพิ่มยอดขายมากขึ้นเพราะเพราะคนเขาได้เห็นสินค้าที่ที่ที่มากขึ้นนะครับ
ยอด ถูกไหมฮะได้เห็นสินค้ามากขึ้นแล้วก็บางครั้งสินค้าบางตัวหมดยังสามารถขายได้ปะ
ครับ อืมได้ครับ
ก็คือให้ลูกค้ารอได้ถูกไหมฮะ
ครับ
โอเคตัวสุดท้ายครับเอ่อ Facebook Facebook เนี่ยคิดว่าสามารถต่อยอดธุรกิจได้ต่ออีกไหมฮะ
อืม Facebook เหรอครับโอ้แน่นผมผมคิดว่าตรงเนี้ยดีที่สุดแล้วล่ะ
<laughs> ดีที่สุดอ่าเพราะอธิบายเอาเอาตามความรู้สึกเลย
ครับ ผมก็ว่ามันน่าดีที่สุดนะพี่เพราะ
อืม
สมัยนี้ Facebook มันอะไรก็ Facebook
ถูกไหมฮะหลักหลักสูตรของ
ครับ
Facebook เนี่ยคือง่ายๆลูกค้าจำเป็นต้องเล่น eBay ไหม
อืมลูกค้าไม่จำเป็นหรอกลูกค้าเล่น Facebook ธรรมดา
เออแล้วลูกค้าสามารถเข้าไปซื้อสินค้าเราบน eBay ได้ไหม
ก็ ได้นะ
จริงป่ะ
ครับ
ลูกค้าสามารถเอ่อสามารถเห็นโปรโมชั่นอะไรของเราผ่าน Facebook ทั้งหมดเลยได้ป่ะ
ได้ครับ
ใช่ไหมฮะมันเป็นการต่อยอดที่คิดว่ามันก็ไม่น่าจะยากอะไร
อืมใช่
นะครับเพราะฉะนั้นคลาสนี้ครับทั้งหมดเอ่อความพอใจเป็นยังไงบ้างครับ
ผมพอใจมากครับแต่ผมก็ต้องไปลองทำดูอีกที
โอเค เอ่อแล้ว ที่ผมบอกเรื่องการที่พอเราสอนเสร็จเนี่ยมันมีการติดต่อหลังการสอนเสร็จนะครับของผมของเรานี่ unlimit เลยนะฮะก็คือเป็นเพื่อนกันตลอดไปแล้วตอนนี้
อ๋อครับครับอันนี้
นะครับ
อันนี้ดีอันนี้ดีดีดีมากเลยครับ
เป็นไงนะครับ อ่าวิธีการติดต่อของเราคือสามารถเห็นหน้าจอกันได้เลยป่ะ
อ่าสยังโอ้วิธีติดต่อนี่ถือว่าทันสมัยที่สุดเลย
<laughs> ไม่จำเป็นต้องกลับมาหากันแต่ก็รู้เรื่องป่ะ
โอ้รู้เรื่องนี่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นที่นี่คือดูแลกันหลังจากนี้คือเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
อ่าใช่เลยพี่เป็นพี่น้องกันเลยล่ะ
โอเคแล้วก็สามารถ โอเคนะฮะแล้วก็คือการดูแลผมว่าการดูแลผมว่าน่าจะโอเคนะเห็นหน้าจอกันได้เลยโดยที่ก็ไม่ต้องเดินหากัน
<laughs> ครับ ครับ
ผ่านพวกโปรแกรมเอ่อสกายอะไรพวกนี้นะครับ
สกาย ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมครับพี่
ครับ